สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุดินลัคนาธาตุดินมังกรพฤษภกันยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะวันนี้เราจะมาพยากรณ์หัวข้อ Random แบบไม่จำกัดระยะเวลาในการรับชมกันนะคะวันนี้ขอนำเสนอหัวข้อดวงชะตาคุณพร้อมจะเจอเนื้อคู่แล้วหรือยังเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่สำหรับเพื่อนๆคนใดสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวได้ผ่านช่องทางภายใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะชื่อโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรีสามสิบวันหากเพื่อนๆชอบประทับใจสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับธาตุดินมังกรพฤษภกันไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ด้อมธาตุดินนะคะดวงชะตาคุณพร้อมจะเจอเนื้อคู่แล้วหรือยังเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะก็ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะดูลัคนาเป็นหลักดูราศีประกอบนะจ๊ะใครไม่รู้ลัคนาตัวเองสามารถเม้นถามไว้ได้นะคะบอกราศีแล้วก็เวลาเกิดมาเดี๋ยวกวางก็จะไปเทียบให้นะว่าเราอยู่ในลัคนาไหนแต่ถ้าเราอยากได้ลัคนาแบบจริงแท้แน่นอนนะคะโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตได้เลยนะคะลิงก์อยู่ภายใต้คลิปนี้แล้ว โอเคค่ะเพื่อนๆมาค่ะเดี๋ยวเราเปิดกัน ธาตุดินค่ะพลังงานตอนนี้ของคุณเปิดรับเนื้อคู่แล้วหรือยัง โอเคเรามาเช็คกันพลังงานตอนนี้ของคุณนะเปิดรับเนื้อคู่แล้วหรือยังธาตุดิน เก้าดาบมาเลย เปิดรับไหมเนี่ย เก้าดาบ The World อยู่ในโลกของตัวเองอะอยู่ในโลกของความคิด อยู่ในโลกของความกลัว หรือคุณอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่เรากำลังทำใจ move on เยียวยาแผลใจของตัวเองมันมีความเศร้าเศร้าอยู่ในโลกของตัวเองโดยที่คุณไม่ได้บอกให้ใครรู้นะคะ คือธาตุดินน่ะเป็นคนเก็บความรู้สึกเก่ง เก็บสิ่งที่เราเป็นอยู่เก่งมากๆแล้วก็เป็นคนไม่แสดงมุมอ่อนแอให้ใครเห็น ตอนนี้คุณกำลังอาจจะมีช่วงเวลาที่ท้อแท้ แน่นอนค่ะเราเป็นมนุษย์เนาะเราก็ต้องมีความรู้สึกที่โคตรไม่โอเคในบางช่วงบางเวลาแต่เพียงแค่ว่าเราไม่ได้บอกให้ใครทราบเท่านั้นเองเราไม่ใช่คนเหล็กเนาะ คนเหล็กต้องไร้ความรู้สึกไม่ได้รู้สึกอะไรเราไม่ได้ถูกโปรแกรมมาเนาะเราเป็นคนที่มีจิตวิญญาณ อ่ะคือช่วงนี้พลังงานไม่เปิดรับ ในเรื่องของ ความรักเลย เจ็ดเหรียญ แต่ก็เคยมีแอบคิดนะ แอบรู้สึกว่าจะมีใครสักคนที่เข้ามาจริงจังจริงใจกับเราไหมแต่เราก็ยังไม่เคยเจอเนาะ เราเจอแต่ความรักอะไรก็ไม่รู้ว่าความรักที่มันลุ่มล่ามความรักที่ไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับชีวิตอะไรเราเลย แล้วก็มีไพ่ The Sun เข้ามา ไพ่บอกว่าคุณต้องปล่อยวางกับความคิดปล่อยวางกับอดีตคุณต้องปรับสมดุลความรู้สึกของตัวเองไม่ให้จมกับความทุกข์อะ คือให้อดีตที่มันไล่ตามเราอะไปพ้นๆจากชีวิตเราซะไม่ต้องเอาเก็บมารู้สึกอะไรที่มันสูญเสียไปแล้วอะไรที่มันพังไปแล้วนะคะเราไม่ไม่คู่ควรกับการที่เราจะต้องไปคิดไปจดจำอะไรทั้งนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ลืมไปเลยเบลอไปเลย กระโดดจากบันไดหน่อยนึง <laughs> กระทบกระเทือนนิดนึงก็ลืมแล้วนะอยากให้มันเป็นแบบนั้นมากกว่าเพราะการที่คุณไปวนเวียนคิดกับอดีตอะมันไม่ได้ช่วยทำให้เราดีขึ้นนะ ไพ่บอกว่าเราต้องปล่อยวางนะคะ แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วก็เบี่ยงเบนวิถีชีวิตในสิ่งที่เรามีความสุขมากกว่าที่จะไขว่คว้าตามหาในเรื่องของความรัก คุณเองก็อยากจะมีความรักดีๆนะธาตุดิน เห็นเราเป็นคนนิ่งๆสไตล์ธาตุดินน่ะ แต่ลึกๆในใจเราก็อยากมีคนที่เคียงข้างเราคอยให้กำลังใจเราคอย support เรา เพราะว่าชีวิตที่ผ่านมาคือคุณบู๊มาด้วยตัวเองตลอดเลย แล้วเราก็เป็นคนที่ให้กำลังใจกับตัวเองมาเสมอ แล้วบอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไรนะคะ เหมือนแบบไม่มีใครเข้าใจในความเป็นเราหรือในส่วนที่เราไม่สบายใจตรงนี้ค่ะ โอเค ธาตุดินพลังงานของคุณเดี๋ยวดูไพ่หกเหรียญหน่อยเนาะ ไพ่ The Star ให้อภัยแล้วก็อโหสิกรรมให้กับความรักในอดีต ไม่ว่าบทเรียนนั้นมันจะดีจะร้ายนะคะ ก็จงให้อภัยเรื่องราวเหล่านั้นไปซะ แล้วก็ให้อภัยตัวเองด้วย มันอาจจะเป็นความผิดพลาดของเราเอง หรืออาจจะเป็นความผิดพลาด ไม่ว่าจะใครมาทำร้ายเราก็แล้วแต่กับเรื่องราวตรงนั้นน่ะ เราต้องปล่อยวางนะคะ เพื่อเริ่มต้นความรักใหม่ที่ดีกว่า กวางมองว่าความผิดพลาดในชีวิตของคนเราอะ มันเป็นเพียงแค่บทเรียนหนึ่งที่เราจะผ่านมันไปอะค่ะ มันจะทำให้เราเหมือนกับเดินไปข้างหน้าในชีวิตได้สง่างามมากกว่าที่เราจะจมอยู่กับมันน่ะ โอเค พลังงานยังไม่เปิดเท่าไหร่ จงโฟกัสในสิ่งที่มันเป็นไปได้นะ ความรักอะไม่ได้หมุนรอบตัวคุณในเรื่องเดียว มันมีเรื่องความสำเร็จอื่น เรื่องการเงิน เรื่องการงานที่คุณจะต้องไปสู้นะคะ คือรวมๆแล้วแล้วเนี่ยกวางมองว่าธาตุดินคุณน่าจะเพิ่งแบบอกหักมา แล้วเหมือนคุณยังไม่พร้อมที่จะผจญภัยกับความรักครั้งใหม่ คือรักครั้งนั้นน่ะมันอาจจะต้องใช้เวลามากๆเลยที่คุณจะต้องเยียวยาตัวเองอะ คุณอาจจะอยู่ในในเรื่องราวความรู้สึกที่แย่ไปอีกสักพักนึงอะ แต่ไม่ ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่ดีขึ้นนะ มันจะดีขึ้นค่ะ คือเหมือนเราอยู่ไปจนเรารู้สึกเหนื่อย ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยเดี๋ยวความคิดมันหยุดคิดเอง บางทีเราไม่จำเป็นต้อง ต้องฝืนไม่คิดก็ได้นะ บางที เอ่อ เราไม่ต้องไปฝืนอารมณ์ความรู้สึกหรือความเป็นไป มันอยากคิดก็คิดไปเท่านั้นเอง คือมันไม่มีใครคิดเรื่องเดียวได้ทั้งชีวิตอะ กวางมองแบบนั้นน่ะ ถ้าเราจะต้องใช้เวลากับตรงนั้นจริงๆก็ใช้ไปเถอะ อืม เหมือนกับ โอเค เราจะด่า ดราม่าให้มันพอ คือเสียใจกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาให้พอ เราก็จะได้เริ่มต้นใหม่กับชีวิตโดยที่เราไม่จำเป็นต้องกลับไปวนเวียนอีกไง บางทีมันอาจจะดีกว่าก็ได้เนาะ แล้วแต่มุมมองของคนเรา หรือบางคนอาจจะถูกจริตกับการเริ่มต้นใหม่เลยอย่างเงี้ย มันอาจจะฮีลใจมากกว่า แต่บางคนอาจจะถูกจริตกับการจมไปให้มันเจ็บให้พอ แล้วการเริ่มต้นใหม่ของเราจะไม่กลับไปวนเวียนอีก บางคนก็อาจจะมีเหตุผลแบบนี้เราไม่ตัดสินใครเนาะ โอเคค่ะ ต่อนะ เรามาดูสิว่า ดวงชะตาคุณกำลังดึงดูดคนแบบไหนเข้ามา ธาตุดิน ดวงชะตาธาตุดินเนี่ยกำลังดึงดูดคนแบบไหนเข้ามาจ๊ะ เดท กำลังดึงดูดคนแบบไหนเข้ามา Temperance Death Temperance ราชินีถ้วย Devil เอ้า อืม ดึงดูดคนแบบไหนเข้ามา อัศวินดาบ ดวงชะตาของเราตอนนี้เอาตรงๆนะ ธาตุดิน ไม่โกรธกันเนาะ เฮ้ย ดวงชะตาของธาตุดินน่ะ ดึงดูดแต่ความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปไม่ได้เข้ามาในชีวิต อย่างเช่นดึงดูดคนที่มีแฟนแล้วเข้ามา หรือคนที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่คือความรู้สึกมันไม่มีเหตุผลน่ะ ความรู้สึกมันเข้าไปตกหลุมรัก มันเข้าไปรู้สึกด้วยเราจะให้ทำยังไง แต่สิ่งที่เราทำได้ปัจจุบันนี้เราพยายามที่จะหักห้ามใจตัวเองไม่ให้ทำในสิ่งที่มันผิดพลาด หรือธาตุดินบางคนมันอาจจะมีความผิดพลาดอะไรไปแล้วเกิดขึ้นนะคะ แต่คุณก็น่าจะตัดสินใจที่จะจบความไม่ถูกต้องตรงนั้น อาจจะมีความรู้สึกผิดลึกๆ อะไรอย่างเงี้ย คือรู้สึกผิด รู้สึกแบบแย่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ หรือแย่กับความรู้สึกว่าทำไมเราจะต้องแบบไปรู้สึกกับคนที่มันเป็นไปไม่ได้อย่างเงี้ย ทำไมคนที่เป็นไปได้เราทำไมไม่รู้สึกอะไรด้วยอะ เราอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องเจอแต่โชคชะตาแบบนี้ คนที่เราชอบก็เป็นไปไม่ได้ คนที่เราไม่ได้รู้สึกชอบก็เหมือนทะเยอทะยานอยากจะเข้ามาในชีวิตเราเงี้ย มันเลยกลายเป็นความรำคาญ คือธาตุดินเคยรู้สึกไหมแบบอารมณ์ประมาณว่า เวลาที่เราไม่ไม่รู้สึกรักเขา แต่เขาพยายามจะยัดเยียดความรักให้เรา พยายามจะทำดีกับเรา เรารู้สึกมันน่ารำคาญมากกว่าจะเป็นพลังงานบวกไหมล่ะ นั่นแหละ คุณน่าจะอยู่ในฟีลนั้นน่ะ เออ แล้วมันก็จะเป็นแบบนั้นมาเรื่อยๆนะคะ คือตอนเนี้ย ตอนเนี้ยคุณกำลังดึงดูดเนี่ย คน คนที่เป็นไปไม่ได้อยู่ <laughs> หรือเปล่าธาตุดิน เกิดอะไรขึ้นอีกอ่ะ เหมือนคุณทำได้แค่รอไหมอ่ะ เหมือนไม่รู้นะว่าเราจะรอให้มันเป็นไปได้นานแค่ไหน เราจะต้องรออีกนานเท่าไหร่ อย่างนี้ เอาเป็นว่าเราก็อาจจะอยู่ในจุดที่รอ แต่ต้องไม่ปิดกั้นตัวเองนะธาตุดิน เรารอใครสักคนได้แต่เราไม่ควรปิดกั้นตัวเองนะคะ เราควรมีชีวิตที่มีความสุขได้มากกว่าการรอคอยไหม อืม อ่ะ เดี๋ยวกวางดราม่าไปด้วยนะ มาให้กำลังใจธาตุดินหน่อยแล้ว พวกเราฮิ้วฮิ้ว เดี๋ยวขอดูไพ่ Devil หน่อย Devil มาบอกอะไร ธาตุดินบอกอุตส่าห์เข้ามาดูจะฮิวใจสักหน่อย กลายเป็นจังหวะโบ๊ะบะแทงใจดำอีกแล้วขออภัยนะคะ ตามไพ่นะ หกดาบ Devil หกดาบ Empress เห็นไหมธาตุดินทำไมไพ่ขึ้นมาในเรื่องเห็นปะ คือ ดูไพ่ Devil ก็มาพูดถึงความไม่ชัดเจนแล้ว ความสัมพันธ์ที่ที่เป็นไปไม่ได้แล้วก็ผูกใจเราแน่นซะด้วยอะ move on เหรอ เราก็พยายามที่จะอยู่ในสถานการณ์ที่ move on ไปจากตรงนี้เนาะ Empress Hierophant move on ไปจากตรงนี้เพื่อรักษาความถูกต้อง หรือบางทีคุณอาจจะไม่ได้เข้าไปเกี่ยวพันใน ในนั้นหรอก เหมือนเราอะพยายามใช้ ใช้ความถูกต้อง ใช้ศีลธรรมจริยธรรมนะคะ เพื่อมาควบคุมความรู้สึกเรา สิ่งเดียวที่จะมันที่มันจะควบคุมเราได้แล้วทำให้เรารู้สึกตัวนะคะ เราต้องบอกกับตัวเองว่า เรามีคุณค่ามากกว่าที่จะไปตกหลุมรักคนที่มีแฟนแล้ว หรือเรามีคุณค่ามากกว่าที่จะรออยู่ ตรงนี้กับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เราพูดย้ำๆแบบนี้ทุกวันเชื่อสิว่าเดี๋ยวคุณจะตัดใจได้ ตัดใจจากสิ่งที่ไม่ใช่ได้ นะคะ โอเค จะบอกว่าไม่ใช่ เขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ใช่ เคมีเข้ากัน แต่สถานการณ์ความเป็นไปได้ มันยังไม่ใช่ตอนนี้ไง มันยังไม่ใช่เวลาของคุณ ฉะนั้นน่ะเราไม่สามารถเอาเวลาของคนอื่นมาเป็นเวลาของเราได้ ฉะนั้นจงเลือกรอเวลาในสิ่งที่ถูกต้องแบบไม่ปิดกั้นตัวเองในทางเลือกอื่นด้วย ถ้าคุณเปิดโอกาสให้กับตัวเองในขณะที่คุณรอ แล้ววันหนึ่งคุณอาจจะเจอใครสักคนที่เป็นรักแท้ที่คุณไม่จำเป็นต้องรออะไรแบบนี้ก็ได้ นะคะ มาดูสิ มีใครบางคนที่ถูกลิขิตไว้ให้เป็นเนื้อคู่ของคุณไหม อยู่ใกล้หรืออยู่ไกล อยู่ระดับไหน อยู่สูงหรืออยู่แค่อกเรามาดูสิ มีใครบางคนที่ถูกลิขิตไว้ให้เป็นเนื้อคู่ของคุณอยู่ใกล้ๆไหม ระดับใกล้ๆสายตาเนี่ยมีไหม ระดับใกล้ๆเหรอ เจ็ดไม้เท้า เก้าเหรียญ ทางเลือกถัดไปมันไม่ใช่สำหรับคุณหรอ คุณรู้สึกคนนี้ใช่สุดใช่ไหม คุณอาจจะมีคนคบเข้ามาได้เรื่อยๆอะธาตุดิน แต่คุณก็ไม่ได้คิดว่าจะมีใครใช่จริงๆ ได้ได้เท่าคนคนหนึ่งอะที่เราเก็บซ่อนเอาไว้ในความรู้สึกอะ มันพูดออกมาไม่ได้ แสดงออกอะไรก็ไม่ได้ มีไหม ห้าเหรียญ โห เก้าไม้เท้าอะ จริงสิธาตุดินคุณจำเป็นจะต้องรอคนคนนี้จริงๆหรอ มันขนาดนั้นเลยหรอ เฮ้ย ห้าเหรียญ เก้าไม้ ขอเปิดให้ธาตุดินหน่อย พยายามเปิดให้เขาหน่อย ดูซิว่ามีไหม เอาดีๆ ไพ่ โอ้ ห้าเหรียญคืออะไร ความสัมพันธ์ที่ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ เด็กไม้เท้าเหรอ สี่ดาบคนที่ถูกกำหนดเอาไว้ คนที่ถูกสตาฟเอาไว้กำหนดเอาไว้ เขาก็ยังไม่ใช่คนของเราอะ เออ คือเหมือนแบบ คือตอนนี้เอาจริงคู่ของคุณอาจจะเป็นคู่ที่ไม่ได้โสด ไม่ใช่คนโสดอะ คือตอนนี้คู่ของคุณเขาอาจจะไปใช้เวรใช้กรรมกับใครก็ไม่รู้อะ แล้วคุณก็น่าจะอยู่ใน <chuckles> ในสถานการณ์ที่ ตกกระไดพลอยโจรแบบรักสามเศร้าไปด้วยไหม บางคนเท่านั้นนะ บางคนเป็นอยู่สถานการณ์แบบนั้นเลย หรือคุณอาจจะยังไม่ได้เจอเขาก็ได้ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ที่ตอนนี้เขายังไม่ได้อยู่ใกล้คุณ อืม เขาน่าจะอยู่ไกลออกไป และอีกอย่างตอนนี้คู่ของคุณเขาเองก็น่าจะอยู่กับเวรกรรมของเขาอยู่อะ เขาก็มีวาระของเขาเนาะ เขาก็มีวาระกรรมของเขา คุณก็มีวาระกรรมของคุณ อย่างเงี้ย กว่าเราจะได้เจอกันคือต่างคนต่างก็ต้องไปใช้กรรมกับความสัมพันธ์อื่นก่อน เข้าใจบอ เออ มันเป็นกาลชนีแหละนะคะ เดี๋ยวดูไพ่เก้าไม้หน่อย เก้าไม้มาบอกอะไร ธาตุดิน แฮงแมน คือทุกวันเนี้ยเรารอใครสักคนในแบบที่เราไม่รู้ว่าเรารอใครปะ คือเรามีความรู้สึกแบบนั้น เรามีความรู้สึก คือรักเป็นนะ ถ้ารักใครก็รักแบบเทิดทูนเลยนะธาตุดินอะ ถ้ารักใครก็รักมากหวงมาก แล้วความรู้สึกเนี่ยเราก็เก็บเอาไว้ในใจเพื่อใครสักคนหนึ่งอะค่ะ แต่เราไม่รู้ว่าคนคนนั้นเขาจะมาเมื่อไหร่ คนคนนั้นจะมาถึงเราให้เราได้มีโอกาสแสดงความรู้สึกนั้นหรือเปล่า เพราะสิ่งที่คุณเจอความสัมพันธ์ทุกวันนี้ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่มันแสดงออกไม่ได้ อืม นะคะ เอ่อ หกถ้วยเห็นปะความสัมพันธ์เก่า ความสัมพันธ์ที่เคยรู้จัก ความสัมพันธ์ที่คุณคุ้นเคยแล้วก็รอมานานแสนนาน อย่าบอกนะว่าเป็นคนนี้ เออ อาจจะเป็นคนที่คุณรอจริงๆก็ได้อะ คือคุณก็รู้อยู่ว่าเขายังเป็นไปไม่ได้ แต่เราไม่ควรเจอกันในเวลาที่มันไม่ใช่ เพราะว่ามันทรมานมาก ถ้าเราเจอคู่ของเราในเวลาไม่ใช่ แล้วเขายังต้องชดใช้กรรมกับความสัมพันธ์อีกความสัมพันธ์นึงอยู่ แล้วมันไม่จบไม่สิ้นอย่างเงี้ย คนที่จะทรมานที่สุดก็คือตัวคุณ แต่ถ้าใครยังไม่เจอนะคะ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปรู้สึกรับรู้ความ ความสัมพันธ์หรือวิบากกรรมของเขาใช่ป่ะ เออ มันกรรมของเขา เขาก็รู้สึกไปแล้ว มันไม่ได้อยู่ในสายตาเรา เราก็คงไม่ได้ทรมานอะไรอะ เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องรอใคร ไม่ ไม่ ไม่จำเป็นต้องโฟกัสว่าเรารอใคร เข้าใจไหม ก็คือตอนนี้อย่าง อย่างคนที่คุณรอเนี่ย คุณก็เหมือนกับไม่ได้รู้เหมือนกันว่าฉันรอใคร อย่างเงี้ย แต่ถ้าเรารู้ว่าเรารอใครอยู่เนี่ย มันโคตรทรมานเลย คุณน่าจะมีอาการแบบนั้นตอนนี้ สรุปว่าไม่มีใครอยู่ใกล้ๆสายตาธาตุดินเลยใช่ไหม อาจจะมีทั้งใกล้บางความสัมพันธ์นะ แล้วก็บางความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ได้เจอกันก็อยู่ไกลสายตา เฮ้ย มาดูกันนะ ช่วงเวลาไหนในอนาคตคุณจะมีโอกาสเจอเนื้อคู่ของคุณ อ่ะ มาดูซิ ช่วงเวลาไหนในอนาคตที่คุณจะมีโอกาสเจอคู่ของคุณคะธาตุดิน เรามาดูช่วงเวลากัน เฮ้ย สองถ้วย ช่วงเวลาที่เราสามารถรักกันได้ แบบเปิดเผยอะ อืม สองไม้เท้า ช่วงเวลาไหน ช่วงเวลาที่เราสามารถเชื่อมโยงสื่อสารถึงกันและกันได้แบบไม่ต้องหลบๆซ่อนๆ เออ เอาเป็นว่าช่วงเวลาที่มันเปิดเผยได้ก็แล้วกัน อ่ะ สี่ถ้วย ช่วงเวลาไหนเอ่ย แปดดาบ แต่บางคนเจอแล้วไง เจอแล้วไง เนื้อคู่เราอะเจอแล้วไง แต่ แต่มันเปิดเผยไม่ได้ไง เออ เรารู้สึกว่า เออ เขาใช่นี่แหละ เขาเป็นคนที่ใช่นี่แหละ แต่ว่ามันไม่สามารถ บางคนเจอแล้ว และบางคนก็ บางคนก็อาจจะยังไม่เจอ อืม มันก็ส่งสัญญาณได้ประมาณ สอง ช้อยส์ สองแบบอะนะ อ่ะ เจอแล้ว <chuckles> เจอแล้วแต่ยังครอบครองไม่ได้ คือทำได้เพียงแค่รู้สึกไปเฉยๆ รู้สึก รู้สึกรอ รู้สึกชอบไปแบบนั้น ก็ต้องรออะ รอจนกว่าทุกอย่างมันจะสามารถเปิดเผยสถานะความสัมพันธ์นี้ได้ สามารถที่จะแสดงออกอะไรได้มากกว่านี้ คือตอนนี้ธาตุดินทำได้แค่เก็บความรู้สึกไว้ในใจไว้เป็นในๆ ส่งสัญญาณอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ คือถ้าเราจะส่งสัญญาณถึงเขาอะ มันต้องเป็นบทสนทนาเบาๆเนาะ หรือบทสนทนาที่อาจจะแอบแฝงไปด้วยบทความข้อความอะไรเงี้ย อืม ก็ได้เท่านี้ <chuckles> โอ้ย แม่หมออ่านไพ่ไม่เคยฮีลใจเลยใช่ไหม ก็ตามไพ่นะคะ ตามนั้นนะ ถ้าแบบรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกไม่โอเค ก็สามารถข้ามไปได้เลย ขออภัยด้วยนะแจ๊ะ ขอดูไพ่แปดดาบหน่อยได้ไหมอะ แปดดาบธาตุดิน แปดดาบมาบอกอะไรคะ สามถ้วย แปดไม้เท้า เอาจริงนะ ระหว่างที่คุณน่ะ เหมือนกับรู้สึกเก็บคนที่ ที่ใช่เอาไว้ในใจอะ เราก็จะซ่อนความรู้สึกไว้อย่างนั้นน่ะ เหมือนคุณเองก็มีคนเข้ามาเนี่ย ไพ่บอกมีคนเข้ามา คือบางทีเราก็พยายามเฟ้นหาเหมือนกันนะว่า มันจะมีเนื้อคู่อีกคนนึงเข้ามาให้เราได้รู้สึกรักมากกว่าไหม หรือรู้สึกดีได้มากกว่าไหม แบบนี้ธาตุดิน เออ บางทีเราอาจจะเผลอใจไปรู้สึกดีกับคนที่ชัดเจนกับเรา ในขณะอีกคนนึงอะ ที่เรารู้สึกว่าใช่จริงๆที่เราเก็บซ่อนเอาไว้ในใจอะ เราก็เก็บเขาไว้แบบนั้น เราก็เคยลองนะ เคยลองเลือกความสัมพันธ์ครั้งถัดไปในช่วงเวลาที่เขาอาจจะมีแฟนไปแล้วหรืออะไรเนี่ย เรา เราก็เคยไป ไปเลือกคบคนอื่นเหมือนกัน เออ เราก็แบบไม่ได้ปิดขนาดนั้นเนาะ แต่สุดท้ายอะ เราก็ไม่ได้รู้สึกได้มากเท่ากับคนเดิมอะ คนที่เราเก็บซ่อนเอาไว้ในใจอะ เราก็อยากจะลองรักใครสักคนดูที่ได้มากกว่าคนที่เรารู้สึกแอบรักปะล่ะ อ่ะ เราก็ไม่ได้อยากทรมานตัวเองเพื่อรอใครแบบนี้ ถ้าวันนึงมันจะมีใครที่แบบ เออ เป็น เป็นความรักได้ชัดเจนกว่านี้ แล้วเราสามารถรักเขาได้มากกว่า เราก็ไปจากตรงนี้เหมือนกัน เราก็พร้อมที่จะหลุดพ้นเหมือนกัน แต่ดูเหมือนสถานการณ์ไม่ให้เราไปยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็มีไพ่ Justice สรุปว่าเราอะเป็นลูกรักของจักรวาลหรือเปล่าเนี่ย <chuckles> เป็นลูกรักหรือเป็นลูกชังเนี่ยฮะ ทำไมบททดสอบชีวิตมันเยอะขนาดนั้น Justice เออเนี่ยแปดถ้วย มันจะไม่มีใครสามารถมาแทนที่คนนี้ได้จริงๆหรอ เหมือนเราเองก็ลองมาเยอะนะ เออเนี่ยเหมือนเราก็ลองคบลองคุยกับใครมาเรื่อยๆแต่มันก็ยังไม่ใช่ไหม เรารู้สึกว่าทำไมทำไมจะต้องเป็นคนนี้เท่านั้นทำไมจะต้องเป็นคนที่แบบเรารักไม่ได้ด้วยอย่างเงี้ย อ่ะแปดถ้วยมา สุดท้ายคุณก็ละทิ้งทุกความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่กับความสัมพันธ์ที่ใช่ก็เป็นไปไม่ได้เงี้ย ก็เป็นการหันหลังให้กับทุกสถานะไปเลยสิ อืม อืมขอเปิด ขอเนื้อคู่ชัดๆได้ไหมเนื้อคู่ธาตุดิน ยังไงคะเนื้อคู่ธาตุดินเนี่ย จะมีโอกาสได้สมหวังไหมเนี่ยสามดาบเนี่ยฮะ มีไหมสามดาบชาริออตมีไหมจะสมหวังไหมกับความรักเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสิบถ้วยสามเหรียญราชาไม้เท้าถ้าคุณคิดจะสมหวังกับคนในใจคุณต้องรออืมคุณต้องรอต้องรอเวลาแต่เราก็ยังยืนพื้นทำในสิ่งที่ถูกต้องอยู่ เหมือนกับเก็บความรู้สึกไว้ในใจไม่ไม่ล้ำเส้นไม่ก้าวก่ายนะคะแล้วก็ไม่ไม่เป็นคนที่เข้าไปแทรกแซงในจุดแทรกแซงในจุดนั้นคือไม่ไม่เป็นคนที่เข้าไปแทรกแซงในจุดนั้นแล้วแล้วไม่ยอมเป็นปัญหาอะไรกับใครทั้งนั้นนะคะอ่ะถ้าคุณต้องการคนนั้นจริงๆคือไพ่บอกอย่างเดียวเลยรอคอยในเวลาที่ใช่คือให้เขามีปัญหากันเองอะโดยที่แบบเราอยู่ของเราฉวยๆเท่ๆไปเลยอยู่แบบใช้ชีวิตให้มีความสุขธาตุดินใช้ชีวิตให้มีความสุขคนเรามันมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะคนเราถ้าวันหนึ่งมันรักกันคำว่าไม่รักมันก็สามารถเกิดขึ้นได้มันเป็นเรื่องธรรมดามันตั้งอยู่ดับไปมองให้มันเป็นธรรมะตั้งอยู่ดับไปเออถ้าเขารักคนนั้นได้คบกับคนนั้นนั้นได้เขาก็ต้องเลิกได้ เข้าใจบอเออฉะนั้นเรารอก่อนรอเวลาอย่างเดียวยังทำอะไรไม่ได้ก็ทำได้แค่รอไปค่ะและถ้ามีใครเข้ามาในชีวิตดึงดูดกับเราก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้มีความสุขไปสิไปแคร์อะไรนะคะมีอะไรในใจที่คุณต้องปล่อยวางไหมมีอะไรในอดีตที่เราต้องปล่อยวางไหมเพื่อให้เราแบบเจอรักที่ที่สมหวังได้เร็วขึ้นนะอะมาดูสิอดีตที่ต้องปล่อยวางเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะเราอย่าไปเล่นกับระบบอย่าไปฝืนโชคชะตาคือการฝืนโชคชะตาคือการฝืนสถานการณ์เข้าไปเล่นกฎกฎธรรมชาติอย่างเงี้ยอย่างเช่นคนที่เราชอบมีแฟนแล้วแล้วและเราพยายามเข้าไปอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าฝืนกฎธรรมชาติ เราแค่ทำตัวเราให้มีคุณค่า มีความสุขกับชีวิต เออ ถึงแม้ว่าเรา เรารักเขาแล้วไงอะ เราก็ เราทำได้แค่ปล่อยความรู้สึกออกไป แต่ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้แสดงออกไปตรงๆ เรา เราไม่ได้ไปทำหลักผิดศีลธรรม เรารู้สึกแอบชอบมันเป็นแค่มโนกรรมเฉยๆ คือกรรมที่ ที่ ที่มันจะส่งผลคือกรรมที่ทำลงไปแล้ว เข้าใจไหม กรรมที่สร้างลงไปแล้ว แต่ถ้าเราคิดแต่เราไม่ได้ทำ เรามีสติสัมปชัญญะในการยับยั้งชั่งใจเนี่ย ถือว่าคุณเป็นคนที่รักตัวเองมากๆ คือคนเรามันหวั่นไหวกันได้ มันหวั่นไหวกันได้ แต่มันอยู่ที่การเลือกปฏิบัติ การเลือกทำ เท่านั้นเอง เนี่ย ปล่อย ปล่อยความรู้สึกให้ล่องลอยไปนะคะ แต่เป็นการล่องลอยแบบมีสตินะ อืม ลองคิดในสิ่งที่เรามีความสุข <chuckles> หรือว่าความสุขจากการแอบรักเขาเหรอเนี่ย <chuckles> เจ็ดดาบ เนี่ย มันเหมือนกับว่าไพ่บอกว่า โอเค คุณจะหวั่นไหวกับใคร หรือคุณจะแอบรักใครอะ เราสามารถอยู่ในจินตนาการนั้นได้นะ แต่เราต้องกลับมาอยู่กับความเป็นจริงอะ ก็คือเราอย่าไปจมกับความรู้สึกว่าเราแอบรักเขานั้น คือไม่ต้อง ไม่ต้องอยู่กับการรอคอย ไม่ต้องรู้สึกว่าเรารอใคร อย่าไปรู้สึกแบบนั้น โอเค ถึงแม้เหตุผลน่ะ มัน มันบอกว่า เออ เรา เรา เราต้องรอเขา หรือความรู้สึกเรามันอยากให้รอเขา อยากรอเขาใช่ไหม แต่คือเราต้อง ต้องปล่อยจอยอะ ปล่อยจอยกับชีวิตอะ เราจะเอาประสิทธิภาพพลังงานชีวิตของเราไปรอคนคนหนึ่งทั้งวี่ทั้งวันมันก็ไม่ใช่ปะ อ่า ฉะนั้นอย่าจมกับการรอคอย แอบรักเอาไว้ในใจ แต่ไม่จำเป็นต้องรอ ควรไปใช้ชีวิตของตัวเอง อืม นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากบอก อ่ะ เรามาดูซิว่าสัญญาณอะไร ที่คุณรู้สึกว่าเขาคนนั้นน่ะจะเป็นเนื้อคู่ของเรา สัญญาณอะไรที่บ่งบอกว่าเขาคนนั้นน่ะจะเป็นเนื้อคู่ของเราธาตุดิน สัญญาณอะไรคะ Judgment ความผูกพันทางใจไหมอะ หนึ่งไม้เท้า สัญญาณอะไร อยู่ๆก็รู้สึกคิดถึง อยู่ๆก็รู้สึกดึงดูดกัน ทั้งๆที่เราก็ไม่เคยเริ่มเรื่องราวอะไรต่อกันนะ หรืออาจจะเป็นอดีตความสัมพันธ์ อ่ะเออ อดีตความสัมพันธ์ที่เราอาจจะอยู่ในรูปแบบสถานะอื่นไหมอะ แล้วก็มีไพ่สิบเหรียญ เรามีความรู้สึกเชื่อมั่นน่ะ เรามีความรู้สึกว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่สามารถพาเราเจริญเติบโตแล้วเป็น เป็นครอบครัวที่ดีได้ คุณอาจจะเห็นความอบอุ่นอะไรสักอย่างหนึ่งในตัวของเขา หรือเขามีความสมบูรณ์แบบอะไรที่คุณอยากได้ อยากให้เขามาเติมเต็ม คุณอาจจะมองเห็นถึงความเป็นพ่อ ความเป็นแม่ ความเป็นคนรักที่ดี การทำหน้าที่ ความรับผิดชอบ หลายแหล่ที่มันเป็นข้อดีเกี่ยวกับเขาอะ มัน มันเป็นพลังงานที่คุณดึงดูดกับเขามากๆ ซึ่งกวางมองว่าเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบคุณด้วยนะคะ อืม เนี่ย สัญญาณเนี้ยมันจะเข้ามา มันจะเข้ามาถึงความอบอุ่น ความสมบูรณ์แบบอะ อืม นะคะ ความเป็นครอบครัว หรือคุณรู้สึกว่าเขาเหมือนคนในครอบครัว คือความรู้สึกเขาให้เรารู้สึกถึงการเป็นครอบครัว หรือเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวได้ พูดง่ายๆเลยคือเราเราเห็นคุณค่า อะไรดีๆในในตัวเขานั่นแหละ แล้วมันเป็นสิ่งที่เราอยากได้แล้วเราตามหามานานแล้วเราไม่เจอเรามาเจอ ความรู้สึกเนี้ยแล้วก็รู้สึกกับคนคนหนึ่งอะค่ะ มาดูคำแนะนำจากไพ่ดูให้ธาตุดินหน่อยสิเนี่ยไม่ไหวแล้วธาตุดินขอคำแนะนำจากไพ่หน่อย ราชินีดาบ Emperor คำแนะนำจากไพ่นะคะห้าดาบ เก้าถ้วย อีกใบหนึ่งค่ะแล้วก็มีไพ่เจ็ดถ้วยเข้ามานะคะ สิ่งที่ไพ่แนะนำไพ่บอกไปใช้ชีวิตเถอะ <laughs> ไปใช้ชีวิต ในสิ่งที่ มันมีความสุขมากกว่านี้เถอะ อย่าเพิ่งโฟกัสในสิ่งที่ เรายังไม่สามารถไขว่คว้ามาได้ เหมือนถ้าคนคนนั้นเป็นความต้องการหรือเป็นความรัก ความสุขสำหรับคุณจริงๆแต่ว่ามันยังไม่ได้เราก็แค่เดินออกจากสถานการณ์แล้วก็มาใช้ชีวิตดีกว่า อะไรก็ตามที่ที่เรา สามารถทำแล้วเราสามารถ เกิดความสุขกับปัจจุบันนั้นได้ก็จงทำในสิ่งที่มันเป็นไปได้ก่อนเราไม่ต้องไปเสียเวลากับสิ่งที่มันยังเป็นไปไม่ได้เราแค่ปลีกวิเวกออกมาทำในสิ่งที่มันเป็นไปได้ก่อนเดี๋ยวถ้ามันถึงเวลาถ้าคนนั้นเขาคือคนที่ใช่เขาเป็นเนื้อคู่จริงๆเดี๋ยวจักรวาลเขาจัดสรรเอง อืม คืออย่างที่บอกไปเขาอาจจะอยู่ในบทบาทเวรกรรม กับความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่ตอนนี้หรือถ้าคุณยังไม่เจอเขาแน่นอนค่ะ คือตอนนี้คุณควรไปใช้ชีวิตของคุณอะส่วนเนื้อคู่ของคุณน่ะให้เขาไปรับกรรมของเขาก่อนแค่นั้นนะจบ balance นะคะ โอเคมาดูราศีที่เกี่ยวข้อง เอ้ยกวางเห็นเป็นชาวเมษ อ่า เห็นเป็นชาวตุลเนาะ เห็นเป็นชาวกรกฎ เห็นเป็นชาวพิจิก เห็นเป็นชาวพฤษภนะคะเห็นเป็นชาวอะไรอ่ะ อันนี้พิจิกนี่ ตะกี้กวางพูดพิจิกบอ โอเคเป็นชาวธนู เป็นชาวกุมเป็นชาวมิถุนนะคะ นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ